สวัสดีครับ เพื่อนๆแฟนๆครับ Chailek Farm นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเปิด หลุมนะครับที่เราหมักเอาไว้นะครับ เพื่อปลูกต้นไม้นะครับ วันนี้เราได้ พืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ มาปลูกนะครับ นั่นก็คือกระท้อนนะครับลายปุยฝ้ายนะครับ เราจะมาสาธิตว่าเราปลูกยังไงนะครับ เราเคยปลูกไปแล้วนะครับ จากประสบการณ์ตรงนะครับ กระท้อนนะครับ ปลูกง่ายนะครับ แล้วก็ออกผลผลิตเร็วนะครับสองปีครึ่งนะครับสองปีหกเดือนนี่เริ่มจับดอกเริ่มออกลูกนะครับ วันนี้เราก็จะมาสาธิตว่าเออเราเตรียมยังไงนะครับ ตรง หลุมปลูกนะครับ ตรงนี้เราได้หมักนะครับทำเป็นปุ๋ยหมักไว้ในดินไว้ ประมาณสองเดือนแล้วนะครับ วันนี้เรามาเปิดหลุมนะครับ เพื่อจะปลูกต้นไม้นะครับ ตรงใต้หลุมตรงนี้เราขุดประมาณ ห้าสิบนะครับ กว้างห้าสิบลึกห้าสิบยาวห้าสิบนะครับ อ่าแล้วก็เอา ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับ ผสมกับวัชพืชนะครับ ผสมน้ำหมักชีวภาพ กากน้ำตาลลำอ่อนนะครับ แล้วก็เศษใบไม้นะครับ เศษหญ้าต่างๆนะครับ หมักเอาไว้นะครับ ให้มันเป็นปุ๋ยก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้ปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้จะได้โตเร็วนะครับ เราเอาต้นไม้มาซื้อมาไว้แล้วก็มา เลี้ยงเอาไว้ในถุงนะครับ ยังไม่เอาออกวันนี้นะครับ เราได้เวลาแล้วที่จะ ปลูกต้นไม้นะครับ เพราะว่าหลุมที่เราเตรียมเอาไว้นะมันเริ่มเป็นปุ๋ยหมักเรียบร้อยแล้ว ดินโอเคแล้วนะครับ เราก็เลยจะนำมาปลูกนะครับ พอดีกับวันนี้เมื่อเช้านี้ฝนตกนะครับ ผมก็เลยว่าเออวันนี้เหมาะแล้ว ที่จะมาปลูก ต้น กระท้อนนะครับ ให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าเราทำอย่างไรนะครับ ต้นไม้ถึงโตเร็วแล้วก็ไม่ตายนะครับ ก็คือวิธีที่ผมพูดในคลิปที่ผ่านมานั่นเองนะครับ คือเราหมักดินให้พร้อมก่อน เราจะปลูกอะไรก็ตามนะครับ ต้องใจเย็นๆให้ดินบริเวณปลูกให้มัน เข้าที่ก่อน ให้มันโอเคก่อน แล้วเราจะไม่ปวดหัวทีหลังนะครับ ต้นไม้ก็ไม่ตายนะครับ ปลูกแล้วโตเร็ว เพราะว่าตรงบริเวณปลูกอ่ะมันเป็นดินที่มีคุณภาพแล้วนะครับ เราหมักปุ๋ยไว้จน จากที่เป็นปุ๋ยคอกนะครับ กลายเป็นปุ๋ยหมักแล้วนะครับ วันนี้เราก็เลยมาเปิด ปากหลุมอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อจะปลูกครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้เพื่อนๆได้ดูกันนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ใต้หลุมตรงนี้นะครับ เราทำไว้นานแล้วนะครับ คนเดินผ่านไปผ่านมาจะไม่รู้นะครับ ว่าตรงนี้ว่าเราทำสำหรับหมัก ดินเอาไว้แล้วนะครับ หมักปุ๋ยเอาไว้แล้วนะครับ เพื่อพร้อมที่จะปลูกแล้วนะครับ วันนี้เราก็เลย มีเวลาเราก็เลยมา ปลูกนะครับ พร้อมกับเอา ปุ๋ยหมักที่เราหมักเอาไว้ต่างหากนะครับ มาลองพื้นนิดหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ ปลูกตรงนี้สบายเลยครับ สองปี นะครับ ออกผลแน่นอนนะครับ เพราะผมเคยทำดูแล้วนะครับ มีประสบการณ์แล้วนะครับ เรียนรู้จากการทดลองนะครับ ว่าทำแบบไหนจะดีที่สุดนะครับ ก็คือ แบบนี้แหละนะครับ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะขุดตรงนี้เลยนะครับ สำหรับ เอาต้นไม้ลงนะครับ นะครับ ข้างล่างมีวัชพืชครับมีปุ๋ยเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาปุ๋ยหมักมาผสมด้วยนะครับ เราเอาปุ๋ยหมักมาด้วยนะครับอ่านี่ปุ๋ยหมักนะครับ เราจะมาผสมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่านะครับ ปุ๋ยหมัก ที่เราเตรียมเอาไว้ เราทำไว้หลายเดือนแล้วนะครับ ปุ๋ยหมักนะครับ ถ้าใครอยากรู้วิธีทำปุ๋ยหมักนะครับ ก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆของเรานะครับ Chailek Farm นะครับ มีให้ดูนะครับ พวกนี้เป็นปุ๋ยหมดแล้วครับ ไม่ต้องกลัวเค็ม นะครับ ปลูกได้เลยนะครับ ปุ๋ยหมักของเราก็จะมีแกลบนะครับ มี แกลบดำนะครับ แกลบเผานั่นเองนะครับ ลำอ่อนนะครับ น้ำหมักชีวภาพ กากน้ำตาล ลำอ่อนนะครับ ผสมวัชพืชนะครับ ผสมกับ ปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็ คลุกให้เข้ากันนะครับ หมักเอาไว้นะครับ รดน้ำให้ ชื้นๆนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้จุลินทรีย์ทำงานนะครับ นิดเดียวนะครับย่อยสลายนะครับ ห้าเดือนนี้โอเคแล้วครับ คุมดีๆนิดหนึ่งนะครับ อ่านะครับ ผสมดินให้เข้ากันครับ นี่นะครับ เพื่อนๆใครอยากลองก็ใช้สูตรเราไปลองดูนะครับ เพราะว่า เราทดลองด้วยการ เรียนรู้ด้วยการกระทำนะครับ อ่าปลูกได้เลยตรงนี้ครับ นี่นะครับ ต้นกระท้อน ที่เราเลี้ยงเอาไว้นะครับวันนี้เอามาสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับ กำลังแตกยอดเลย ก็แกะถุงเลยนะครับไม่ต้องไปคิดมากนะครับกระท้อนปลูกง่ายครับ โตเร็วนะครับ ได้ผลผลิตเร็วนะครับกระท้อนนะครับผมเคยปลูกแล้วนะครับ หกเดือนปีหกเดือนนะครับ จับลูกแล้วนะครับรุ่นแรกที่ผมปลูกเอาไว้นะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะ ใช้เวลานานนะครับไม่นานนะครับกระท้อนปลูกง่าย อ่านะครับเราแกะออกมาแล้วนะครับ วางเลยนะครับ ตั้งให้ตรงนะครับ ตั้งให้ตรงนะครับ ดินกลบเลยนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะครับปลูกง่ายๆเองนะครับ ทีนี้ก็ ที่สำคัญนะครับกระท้อนนะครับ เขาเป็นพืชต้องการน้ำนิดหนึ่งนะครับ ถ้าอยากให้ได้ผลนะครับต้องวางระบบน้ำด้วยนะครับ พอดีผมวางระบบน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะต่อมาเพิ่มตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกันนี่เองนะครับ ต้องเตรียมดิน เตรียมน้ำให้พร้อมนะครับเวลาปลูกต้นไม้นะครับจะได้ไม่เหนื่อยนะครับ ดินนะสำคัญนะครับ ถ้าดินดีนะครับปลูกอะไรก็ได้ครับ ไม่ต้องไป คิดว่ามันจะไม่โตนะครับ ถ้าดินเราพร้อมแล้วปลูกอะไรก็ได้ครับ ตัวสำคัญที่สุดคือดิน นะครับ อย่าให้ขาดน้ำแล้วกันนะครับ มีดินมีน้ำนะครับปุ๋ยมี มีแต่ปุ๋ยไม่มีน้ำมันก็กินไม่ได้นะครับอาหารครับต้นไม้ เพราะฉะนั้น น้ำนะครับ เป็นตัว พาปุ๋ยนะครับให้กับต้นไม้นะครับย่อยสลายนะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่านะครับ นี่คือการปลูกนะครับ ต้นกระท้อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะมาให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะไปยังไงกับต้นนี้นะครับ ปีหกเดือนนะครับรับ ประกันได้เลยว่า ออกลูกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ